เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น รถปี 2004 นะครับกับราคาเพียง 24,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียดีครับ สีสวยเดิมๆบางๆ ราคาสุดคุ้มไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องสดๆเลย พร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย เบาะหนังยังสวยครับ ภายในสวยสมบูรณ์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า4บาน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ สุดคุ้มครับ 24,000 บาทเนี่ยเกินคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐมครับ ท่านใดสนใจเข้าไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภาษีขาด 2 ปีครับก็ต่อได้ปกติครับไม่มีปัญหาต่อได้เลยเล่มเอกสารครบขับกลับได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ตัวสีมีตำหนิตรงสเกิร์ตล่างฝั่งใต้ประตูเนี่ยครับตามรูปเนี่ยนะครับ เจ้าของถ่ายดูกันชัดๆครับประกอบการตัดสินใจ สนใจก็สายตรงได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ